ดินแดนสามวัฒนธรรม สูงล้ำภูเขาแก้ว เพิดแพ้วผ้าทอมือ เลื่องชื่อเกษตรอินทรีย์ ขอยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่เทศบาลตำบลเขาแก้ว เทศบาลตำบลเขาแก้วได้จัดตั้งอยู่ที่ หนึ่งร้อยหกสิบเก้า หมู่ สี่ ตำบลเขาแก้ว อำเภอเชียงคาน จังหวัดเลย ข้อมูลพื้นฐานเทศบาลตำบลเขาแก้ว เทศบาลตำบลเขาแก้วได้ก่อสร้างเมื่อปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยยี่สิบสาม เพื่อใช้เป็นสภาประจำตำบล และได้ยกฐานะเป็นองค์การบริหารส่วนตำบล เมื่อวันที่ ยี่สิบสาม กุมภาพันธ์ พุทธศักราช สองพันห้าร้อยสี่สิบ ซึ่งหลังจากนั้นได้ยกฐานะจากองค์การบริหารส่วนตำบล เป็นเทศบาลตำบลเขาแก้ว ตามประกาศจากกระทรวงมหาดไทย เมื่อวันที่ สิบเจ็ด มิถุนายน พุทธศักราช สองพันห้าร้อยสี่สิบแปด ชื่อตำบลเขาแก้วมีที่มาจากชื่อภูเขาที่ชื่อว่าภูเขาแก้ว มีเรื่องเล่าว่าทุกวันขึ้นสิบห้าค่ำมักจะมีผู้พบเห็นดวงไฟสว่างไสวลอยมาจากบริเวณภูเขาแก้วเข้ามาที่หมู่บ้าน ซึ่งชาวบ้านเรียกดวงไฟนี้ว่าแก้วเสด็จ และประกอบด้วยภูเขาแก้วมีหินแร่อยู่หนึ่งชนิด มีลักษณะเป็นเหลี่ยมและแท่งใส นั่นก็คือหินเขี้ยวหนุมาน แต่ชาวบ้านแถวนี้เรียกว่า หินแก้วนางฝาน จึงกลายเป็นชื่อภูเขาแก้ว และใช้เป็นชื่อตำบลเขาแก้ว จนถึงปัจจุบัน โครงสร้างการบริหารงานเทศบาลตำบลเขาแก้ว คณะผู้บริหารเทศบาลตำบลเขาแก้วประกอบด้วย นางจิรวดีสินธรรม นายกเทศมนตรีตำบลเขาแก้ว นายวิษณุแก้วอุ่น รองนายกเทศมนตรีตำบลเขาแก้ว นายพงพลทันหาทรัพย์ รองนายกเทศมนตรีตำบลเขาแก้ว นางสาววัชริยางามสม เลขานายกเทศมนตรีตำบลเขาแก้ว นายธนชัยนนทดี ที่ปรึกษานายกเทศมนตรีตำบลเขาแก้ว คณะสมาชิกสภาเทศบาลตำบลเขาแก้วประกอบด้วย นายเกียรติคุณโกสิทธิวัฒน์ประธานสภาเทศบาลตำบลเขาแก้ว นายวิเชษฐ์ดำหรือ รองประธานสภาเทศบาลตำบลเขาแก้ว สมาชิกสภาเทศบาลแบ่งออกเป็นสองเขตเลือกตั้ง คือเขตเลือกตั้งที่หนึ่งและเขตเลือกตั้งที่สอง โดยมีสมาชิกสภาเทศบาลเขตเลือกตั้งละหกคน รวมทั้งหมดจำนวน สิบสอง คน หัวหน้าส่วนราชการเทศบาลตำบลเขาแก้วประกอบด้วย นายกฤษณะภูมิพักษ์ผู้อำนวยการกองช่างรักษาราชการแทนปลัดเทศบาลตำบลเขาแก้ว นางสาวกนิกาบุรีแสง หัวหน้าสำนักปลัดเทศบาลตำบลเขาแก้ว นางสาวจุฑารัตน์ที่สวนงัว ผู้อำนวยการกองคลัง นายทวัฒน์วรรณแก้ว ผู้อำนวยการกองสาธารณสุขและสิ่งแวดล้อม นางชยานีแสงสว่าง นักวิชาการศึกษาชำนาญการ รักษาราชการแทนผู้อำนวยการกองการศึกษาศาสนาและวัฒนธรรม เทศบาลตำบลเขาแก้วแบ่งส่วนราชการออกเป็นหนึ่งสำนักและสี่กองประกอบด้วย สำนักปลัดเทศบาล กองคลัง กองช่าง กองสาธารณสุขและสิ่งแวดล้อม และกองการศึกษาศาสนาและวัฒนธรรม พื้นที่ตำบลเขาแก้ว ตำบลเขาแก้วมีพื้นที่ประมาณ หนึ่งร้อยสามสิบสาม ตารางกิโลเมตร หรือ แปดหมื่นสามพันหนึ่งร้อยยี่สิบห้า ไร่ มีหมู่บ้านทั้งหมด สิบสาม หมู่บ้าน มีประชากรรวมทั้งสิ้น เจ็ดพันเจ็ดร้อยสามสิบสาม คน และมีบ้านเรือนจำนวน สองพันสองร้อยสอง หลังคาเรือน ตำบลเขาแก้วห่างจากกรุงเทพมหานคร ห้าร้อยแปดสิบสอง กิโลเมตร ห่างจากตัวจังหวัดเลย สี่สิบ กิโลเมตร และห่างจากตัวอำเภอเชียงคานประมาณ สิบแปด กิโลเมตร ด้านอาชีพ ประชาชนส่วนใหญ่ในตำบลเขาแก้วประกอบอาชีพเกษตรกร อาทิเช่น ปลูกข้าว ปลูกมันสำปะหลัง ปลูกอ้อย ปลูกข้าวโพด และปลูกยางพาราเป็นต้น ด้านอาชีพเสริม ประกอบด้วยดังนี้ ทอผ้า ทำดอกไม้จันทร์ งานจักสาน ปลูกผักสวนครัว และเลี้ยงสัตว์เป็นต้น ด้านการศึกษา ในพื้นที่ตำบลเขาแก้ว มีโรงเรียนระดับประถมศึกษาจำนวน หก แห่ง สังกัดรัฐบาล ห้า แห่ง และโรงเรียนเอกชน หนึ่ง แห่ง คือโรงเรียนมหาไทยศึกษาท่าบง โรงเรียนระดับมัธยมศึกษามี สอง แห่ง สังกัดรัฐบาล หนึ่ง แห่ง คือโรงเรียนเขาแก้ววิทยาสรรค์ ซึ่งถือได้ว่าเป็นโรงเรียนประจำตำบลเขาแก้ว และสังกัดเอกชน หนึ่ง แห่ง คือโรงเรียนเซนต์จอห์นท่าบง ศูนย์พัฒนาเด็กเล็กในสังกัดเทศบาลตำบลเขาแก้ว มีจำนวน หก แห่ง ซึ่งศูนย์พัฒนาเด็กเล็กในสังกัดเทศบาลตำบลเขาแก้ว มีการจัดกิจกรรม การเรียน การสอน และเน้นพัฒนาการเด็กๆ ให้สมวัย และมีพัฒนาการที่ดี และอีกหนึ่งความภาคภูมิใจของเทศบาลตำบลเขาแก้ว ที่ได้เข้ารับรางวัลโล่ประกาศเกียรติคุณ หนึ่งอำเภอ หนึ่งศูนย์พัฒนาเด็กเล็ก ต้นแบบการบริหารจัดการที่ดี ประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า อีกทั้งได้เข้ารับรางวัลโล่ประกาศเกียรติคุณ คุณครูผู้ดูแลเด็กดีเด่น ประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ซึ่งนำความภาคภูมิใจให้กับเทศบาลตำบลเขาแก้วของเรา ด้านสาธารณสุขในตำบลเขาแก้ว ในตำบลเขาแก้ว มีโรงพยาบาลส่งเสริมสุขภาพตำบลจำนวน สาม แห่งประกอบด้วย โรงพยาบาลส่งเสริมสุขภาพตำบลบ้านศกใหม่ โรงพยาบาลส่งเสริมสุขภาพตำบลบ้านนาปนาด และโรงพยาบาลส่งเสริมสุขภาพตำบลบ้านท่าบง และตำบลเขาแก้วมีอาสาสมัครสาธารณสุขประจำหมู่บ้าน มีจำนวน หนึ่งร้อยเจ็ดสิบหก คน ด้านศาสนา วัฒนธรรม และประเพณี ในตำบลเขาแก้วมีวัฒนธรรมประเพณีที่โดดเด่นอยู่ สาม วัฒนธรรม ประกอบด้วย วัฒนธรรมความเชื่อศาสนาพุทธ ซึ่งประชาชนตำบลเขาแก้วที่นับถือศาสนาพุทธ มีการกระจายตัวในทุกหมู่บ้านในตำบลเขาแก้ว มีประเพณีวัฒนธรรม ยึดถือปฏิบัติ รักษาขนบธรรมเนียมประเพณีวัฒนธรรมอันดีงาม ในการปฏิบัติแบบชาวพุทธ ในคำกล่าวที่ว่า ฮีตสิบสอง คองสิบสี่ ที่สืบทอดกันมาจนถึงปัจจุบัน วัฒนธรรมแบบชาวคริสต์หรือศาสนาคริสต์ นิกายโรมันคาทอลิก โดยมีวัดอัครเทวดาราฟาเอล บ้านท่าบม เป็นสถานที่ใจกลางสำคัญของผู้นับถือศาสนาคริสต์ และในส่วนมากมีผู้นับถือศาสนาคริสต์ในพื้นที่บ้านท่าบมทั้งสามหมู่ และจะมีประเพณีที่โดดเด่น คือประเพณีแห่ดาว ที่เป็นช่วงเฉลิมฉลองในวันคริสต์มาส และจะจัดขึ้นในทุกวันที่ ยี่สิบสี่ถึงยี่สิบห้า ธันวาคมของทุกปี ซึ่งในช่วงเทศกาลประชาชนตำบลเขาแก้วจะพร้อมใจกันจัดเตรียมตกแต่งรถเพื่อเข้าร่วมขบวนรถแห่ดาว ซึ่งมีการแห่ไปรอบหมู่บ้านที่นับถือศาสนาคริสต์ และในตัวหมู่บ้านเองก็จะมีการตกแต่งดวงไฟและโคมไฟรูปดาวทำให้ทั้งหมู่บ้านสว่างไสวและสวยงามในช่วงปลายปี ซึ่งเป็นช่วงฤดูหนาวของทุกปี ถือได้ว่าเป็นอีกหนึ่งประเพณีที่เป็นเทศกาลแห่งสีสันที่มีรอยยิ้มและความสุข พร้อมทั้งเป็นการอนุรักษ์ส่งเสริมการท่องเที่ยวในช่วงก่อนเทศกาลปีใหม่ที่ไม่ควรพลาด วัฒนธรรมไทยดำ และอีกหนึ่งวัฒนธรรมประเพณีที่โดดเด่นมีเอกลักษณ์อัตลักษณ์เฉพาะกลุ่มในตำบลเขาแก้ว นั่นก็คือวัฒนธรรมไทยดำบ้านนาปนาด โดยวัฒนธรรมไทยดำคือแหล่งท่องเที่ยวเชิงวัฒนธรรมที่มีอายุมากกว่า หนึ่งร้อย ปี ที่มีอัตลักษณ์ที่โดดเด่นทั้งในด้านสถานที่ท่องเที่ยวเชิงวัฒนธรรม ประเพณีและวิถีชีวิต ไม่ว่าจะเป็นการแต่งกายที่มีความสวยงามและเป็นเอกลักษณ์ของชาวไทยดำ อีกทั้งยังมีประเพณีที่โดดเด่นคือประเพณีตุ้มโฮมพี่น้องไตโดยมีกลุ่มชาติพันธุ์ร่วมกันจัดขึ้นณศูนย์วัฒนธรรมไทยดำในทุกวันที่ หก เมษายนของทุกปี ซึ่งในงานจะมีการแสดงศิลปะวัฒนธรรมและการละเล่นพื้นบ้าน ที่เรียกกันว่ารำแซปาง การละเล่นไม้โทงเทง และผลิตภัณฑ์พื้นเมือง อาทิเช่น โคมไฟไทยดำ หัวใจไทยดำ อาหารพื้นบ้านของชาวไทยดำและผลิตภัณฑ์จากการทอผ้าคือผ้าเปียวและผ้าสิ้นลายนางหาร ที่มีความสวยงามและโดดเด่น ตามแบบฉบับของชาวไทยดำ ซึ่งมีการสืบสานวัฒนธรรมประเพณีให้คงอยู่คู่กับตำบลเขาแก้วสืบไป แปด นโยบายขับเคลื่อนเพื่อพัฒนาตำบลเขาแก้ว หนึ่ง นโยบายด้านโครงสร้างพื้นฐาน สอง นโยบายด้านการศึกษา สาม นโยบายด้านเศรษฐกิจและส่งเสริมกลุ่มอาชีพ สี่ นโยบายด้านสาธารณสุขและสิ่งแวดล้อม ห้า นโยบายด้านพัฒนาสังคม หก นโยบายด้านสิ่งแวดล้อม เจ็ด นโยบายด้านความสงบสุขและความปลอดภัยของชุมชน แปด นโยบายด้านศาสนาและวัฒนธรรม ภายใต้การบริหารงานของคณะผู้บริหารเทศบาลตำบลเขาแก้ว มีความมุ่งมั่นและตั้งใจที่จะพัฒนาตำบลเขาแก้วให้เป็นเมืองที่น่าอยู่ครอบคลุมในทุกมิติ ภายใต้วิสัยทัศน์การพัฒนาที่ว่า มุ่งมั่นสร้างสรรค์พัฒนา เขาแก้วเจริญก้าวหน้า ชาวประชาเป็นสุข จากวิสัยทัศน์การพัฒนานำมาซึ่งการกำหนดนโยบายสาธารณะ เพื่อใช้เป็นกรอบในการพัฒนา อาทิเช่น กิจกรรม โครงการ ให้เป็นรูปธรรม ด้วยความมุ่งมั่นและตั้งใจที่จะพัฒนาตำบลเขาแก้วให้เจริญก้าวหน้า พร้อมดูแลช่วยเหลือประชาชน และให้บริการแก้ไขปัญหาให้ตรงกับความต้องการของประชาชน อันนำไปสู่การเป็นเมืองที่น่าอยู่อย่างยั่งยืนสืบไป
Audio Jungle.